อ๋อสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี
ตามมาติดๆนะคะกับเพื่อนั
สาวน้อยลำเพลินโชว์เอฟซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งคร บ
สองสองค่ะ
มาอีกแล้วครับ ขบวนแห่ งานบุญผะเหวด
ท่านรอง
ฟังเทศมหาชาติร้อยเอ็ดครับ
ต่อยอดบุญนะคะคุณอมรินทร์วาปีปทุมสองร้อยบาทค่ะสาธุ อัน เดี๋ยวมาเห็นไป
เออหันไหนอ่านนะครับ
ท่านจุรีพรสินทุไพรนะคะอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทนายจำรัดบุญกาพินอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสสพิชามนชูสมยงค่ะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองเขตหนึ่ง
สองสองมาแล้ว ท่านพลตำรวจตรีประสงค์วิทยากับประธานรุ่นครับผม เพื่อนสองสองครับรวสส ท่านรองไพบูลย์โสภากรนะครับ รุ่นที่ แรงเหมือนได้จ่าเนี่ย
ท่านผู้กำกับสุริยาวิทูลค่ะ
โอ้ยนางรับก่อนอ่อนต้อนอ่อนต้อนเด้เนาะครับ
คุณแม่ดีเด่น
อ่านี่ครับ
คุณโสภณคุณโส
นี่มีไลฟ์สดนะครับทีมไลฟ์สด
เกียรติยั่งยืน
ป่าผู้ไทยครับ
สสเรืองชัยสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกสายบุญเลยนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกสายบุญในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ย ถ่ายรูปหน้าเวทีเพื่อนครับผม รุ่น
คุณขจรรัชดามาศห้างทองรัชดา
สองสองครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกศิษย์ที่เคารพทุกท่านสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
ทนายเกียงศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับผม
ยี่ใส่ละค่ะ
สวัสดีครับโอ้ อาจารย์นิรันดร์โคสุวรรณครับโอ้
เอฟซีเร็วครับเร็วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จำจำเลยตนาเด้อขอไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รุ่นสองสองครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เอฟ ซีหลายตัว
โอ้ ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ อ่า อ่า
จารย์นิรันดร์ ฝากเลยนะ
เดี๋ยวขอบคุณครับเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากแจกพวกแจกพวกนะ
เพื่อนรุ่นสองสอง
อ้าว
ขอบคุณครับ
ครับ
เวที
ขอบคุณครับ
ต้นดอกไม้เงิน
สบายดี
ตอนนี้ขึ้น
สวยงามมาก
จอ แอล อี ดี แล้วครับ
ครับรุ่นสองสอง
แจกผู้ใดแจกได้ทั้งนั้นละ ขอบคุณครับ เด็กรุ่นสองสองรวสสครับขอบคุณมากเก็บภาพหน้าเวทีก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา รุ่นสองสองนี่เพิ่นเกิดปีสองสองมันบ่ค่ะ เอาค่ะอ้าดูว่ามันเกิดปีพศสองสิบสอง
รุ่นสี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ปส เออรุ่นเดเปอร์ว่ะอ๋อเพื่อนของคุณสุภชัยแดงวิบูลย์
โอ้ ร้อยเอ็ดวิไลรุ่นสองห้าสองสอง
ผู้ ครับผู้จัดการธกส จังหารครับ
ตามมาติดๆกับน้ำชาบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จก ซี ที เค ค่ะ ค่ะ เอาคนที่เรียบร้อยแต่คนที่ประวัติไหน
หัวแรกจะเรียนเรียนบอกแล้วหอดที่ตุ่ม
น้ำชาบจก ซี ที เค ตั้งใจกันนะคะ
อ้าวผู้ใดอยาก ต่อยอดต้นโตกันเพื่อนนะครับหาเวทีเลยครับผม
กางเกงยีนโอ้ ท่านขายกางเกงยีนขยำผู้ใส่นี่จะผมงามๆเอาเด้อ
น้ำชาบอกครับ
มีลุงใหญ่จังสี่ว่าค่ะกางเกงว่า
อ้าว อาจะพาพี่น้องขึ้นไปหอโหวดนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศโดยรอบงานนะครับ
มีลุงใหญ่พอ
กิจกรรมไหว้พระอุปคุตเสริมดวงนะครับ
น้ำชานะคะ
เป็นเป่าเมื่อยหนักกันเด้อ
ซี อี โอ ซี อี โอมาเอง โอ้ย ถ้าถ้าพิธีกรยิ่งใส่งามแสดงว่าผ่านเลยดิ เอาฟอดกันค่ะฟอดที่ดอกก็ได้ ขอต้อนรับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะคะเข้าสู่บุญประเพณีนะบุญผะเหวด
อ๋อ ทุ่งเขาหลวงอ๋ออันนี้เป็น
จังหวัดร้อยเอ็ดของเราค่ะต้นเงินต้นทองต้นกันลอยมาเรื่อยๆค่ะ
ดอกสะแบงนะครับ มาห้อยร้อยเป็นทุง
น้องโอ
ดอกสะแบง
บริษัทโทรคมนาคม แห่งชาติค่ะ
เอาพาเบิ่งบรรยากาศไปหอโหวดครับ
เอ็นทีเนส่วนส่วน
ชมบรรยากาศสวยๆครับพี่น้องครับ
ส่วนสำคัญ
งานประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ
เยียวยานะลูกค้าสำคัญ
ผู้ใดอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศนะครับ ต่างจังหวัดก็สิคิดฮอดบ้านฮอดซ่องนะครับ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติร้อยเอ็ดค่ะเพื่อบาท
ประเพณีบุญ ผะเหวดนะครับ บุญเดือนสี่บุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ
สุข
อ๋อ บรรยากาศสวยๆครับ
ร่วมบุญนะคะน้องโอมอร่อยหนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ โอ้ยพัดขยายไปอยู่ไกลเนาะอยู่ปลายทาง นะ
บรรยากาศที่หอโหว นะครับ พาบรรยากาศงานบุญผะเหวดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ต้นตำรับต้นกำเนิดนะครับบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติของชาวร้อยเอ็ด แต่ละอำเภอจัดบุญนะครับ สวยงามครับสวยงามครับพี่น้อง ครั้งแรกที่ได้มาได้ครับพี่น้องครั้งแรกที่ได้มาบุญผะเหวด มาเบิ่งบรรยากาศในงานบรรยากาศสวยๆครับ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับและอำเภอใกล้เคียงนะครับก็มาร่วมบุญร่วมงาน อ๋อทางนี้เพิ่นสิเน้นดอกสะแบงดอกยางนะครับอันนี้หมากยางครับ หมากยางหมากยาง ทำเป็นห้อยเป็น สายทุ่งดอกสะแบงครับ อันนี้บ่ได้ย้อมสีได้ครับดอกสะแบงสีออกสีแดงๆ สวยงามครับครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับครั้งแรกที่ได้มาชม
พ่อแม่พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อจังหวัดของเฮา เพื่องานบุญผะเหวดของเฮา ทุกท่านทุกประการ เอาเข้าของทุกบุญผะเหวด อนุโมทนาบุญนำพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับ
ชมรมเพื่อนสองสี่เก้าเก้า สองหมื่ สองพันสี่
โอ้ขอโหวตครับ
สองหมื่นสี่พันสองร้อยบาทค่ะ
บริษัทโทรพัฒนาคอมแห่งชาติจำกัด มหาชนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ยอดหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ดบาทครับ
จ้า
โอ้ สาธุขออนุโมทนาบุญครับ ต่อยอดครับแม่ขวัญอนงเพลงจันทร์นะครับเด็กหญิงชนพรเพลงจันทร์ แม่ขวัญอนงเพลงจันทร์นี่ร้อยบาทเด็กหญิงชนพรเพลงจันทร์นี่ยี่สิบบาทครับ
อ่าทีมไล่ก็มาแล้วนะครับวันนี้ทีมไล่บ่าวผู้ไทยนะครับ
อนุโมทนาบุญครับ โอ้ยอ่อนซ้อน
ไลฟ์ชมฟรีครับ
ผู้มันนี่จิตศรัทธา แรงใจแรงบุญ นะครับ โบลูเน็ตโบลูเหนื่อย อ่าพวกเมื่อยลาพวกนี้ ด้วยบุญของเขาบารมีของเขาผู้นี้เป็นเมื่อบำเพ็ญ มหาทานบารมี ตามร้อยพระเวสสันดรนะครับ โอ้
เอ้านี่ครับ
ท่านครับท่านพี่น้อง มารับมารับสิ่งมงคลนะครับพระอุปคุต อ่าทำบุญแล้วก็มารับ
มื้อนี้ มื้อนี้มีไลฟ์สดป่ะครับ
สิ่งที่เป็นมงคลไปคุ้มครองรักษา
ที่หรือกลุ่มปิด ไลฟ์ฟรีป่ะ
เพื่อนสองสี่เก้าเก้า มาแล้วนะครับเพื่อนสองสี่เก้าเก้าขอเสียงนะ
น่าจะไลฟ์ฟรีนะครับ
โอ้ยนะ เนี่ยสักผ้าสองสี่เก้าเก้า มาแล้วมาแล้วครับ อ่า
อ้าวพี่น้อง ขบวนนี้นะครับขบวนแห่
โอ
ครับรุ่นสอ้งสี่เก้าเก้าประธานคณะชนะเสถียรอาประเสริฐศักดิ์ครับ
มาตลอดนะครับขบวนแห่
สุดยอดจุดนี้นะฮะ
มาตลอดนะครับเอาคลิปนี้นะครับ
ครับขออนุโมทนาบุญ ขอขอบคุณในการร่วมแรงร่วมใจ
ประทับใจครับครั้งแรกที่ได้มางานบุญผะเหวด ฟังเทศ
ครับร่วม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มหาชาติ
ศรัทธา
ประธานชุมชน
ใจบุญกุศลเพื่อพวกเฮาชาวร้อยเอ็ด
ฮอดตีไหนนี่ ฮอดจังม่วงมาแรง
เพื่อจังหวัดร้อยเอ็ด
ตีสอง
ตอนนี้สื่อมวลชนกำลังสิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตีสองนะครับพี่น้องนะครับแรงเนี่ยมาบอกกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ถ่ายทอดถ่ายทำ เผยแพร่ภาพ ไปทั่วโลกครับ
ขอบคุณครับ